ขายนะครับขายเฉพาะโครงนะครับตัวนี้เฉพาะโครงเอาเครื่องใส่ขับได้เลยนะครับ เป็นโครงอีแตน4ล้อสโลเพลาลอยนะครับตัวนี้ มีไดชาร์จไดสตาร์ทให้พร้อมนะครับ ครบวงจรเลยนะครับตัวนี้ใหม่ๆเลยนะครับเนี่ยไดชาร์จ เนี่ยไดสตาร์ท ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ปกตินะครับใช้งานได้ปกตินะครับทั้งไดชาร์จและ ไดสตาร์ทนะครับมีเล่มทะเบียนนะครับตัวนี้มีเล่มทะเบียนให้พร้อมนะครับ มีเล่มทะเบียนให้พร้อมนะครับนี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ อันนี้เกียร์หลักนะครับ5เกียร์อันนี้เกียร์ slow นะครับ ไม่ผุนะครับ เป็นสนิม ก็จะมี ต้องเก็บงานบ้างนะครับตามอายุการใช้งาน เป็นเพลาลอยนะครับ Isuzu Elf นะครับยางสวยนะครับยางสวย4เส้นเลยนะครับดูดอกยางยังหนาอยู่นะครับ นะฮะตัวนี้ ดอกยางสวยนะครับดอกสวยดอกสวย นะฮะ เป็น750ขอบ15นะครับซัสซีหน้า4นะครับ เดิม ทั้งเส้น เกียร์เป็นเกียร์ slow นะครับโตโยต้านะครับ ปลายเกียร์นะครับสวยๆเลยนะครับ คานหน้าเป็นคานแท้นะฮะ นะครับเอลนะครับดูครับ แหนบเป็นแหนบ2ชั้นนะครับ เป็นแหนบบรรทุก2ชั้น เบรกเป็นเบรกน้ำมันนะฮะ เป็นเบรกน้ำมัน เดินระบบใหม่เลยนะครับสำหรับระบบเบรกนะฮะ พื้นก็ดีนะฮะพื้นดีใช้ได้นะครับ ดูพื้นนะครับ สำหรับท่านใดที่หารถใช้งานราคาเบาๆก็ โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับจะส่งได้นะครับทั่วประเทศอันนี้ ก็เอาไปเก็บงานเล็กน้อยนะครับเอาเครื่องวางสำหรับท่านใดที่มีเครื่องอยู่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวนี้ระบบดีนะครับระบบไฟมี นะฮะ บิดกุญแจได้เลยนะครับตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ บิดกุญแจได้เลยนะฮะ ราคาเบาๆนะครับตัวนี้ 49,000 ครับ สนใจก็โทรศัพท์มาพูดคุยกันนะครับขอบคุณครับ